มาเบิ่งปลาไหลกันครับ ใส่อยู่เก้าบั้ง โอ้ มึงดู บั้งนี่บั้งแรก มีตัว
แรกเบิ่ง
บั้งแรก บั้งแรก
อันนั้นมันเป็นตัวอ้วน
โอ้ หนึ่งตัวครับ บั้งแรก ตัวเดียวหรือสองตัว
ตัวเดียว
บั้งแรกตัวหนึ่ง
บั้งแรกแม่
บั้งสอง บั้งสอง ตัวใหญ่นะ เอ๊ะ นี่บั้งสอง ได้สุบั้งด้วยเนี่ย
เอาไปฟังกุ้งนี่แหละ
โอ้ ตัวน้อย
ตัวน้อย บั้งสองอ่ะ บั้งสาม บั้งสาม
เพิ่นไปว่า
โอ้ มีแต่ตัวน้อย มันเบา
บั้งสาม บั้งสาม
ปลาเนี่ย เอาไปซื้อปลาแล้วอะ กุ้งสดๆอยู่
สองตัว
ไปใส่เอ็ดอะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
สี่ตัวแล้ว สามบั้งสี่ตัว มันนี่เนาะ
เดี๋ยว ว้าว เผ็ด เผ็ดสุดยอด มันเผ็ดทุกวัน เผ็ดใส่
สี่บั้งห้าตัว ได้สุบั้งตัวหนึ่งครับ
ตำเลย
เก้าบั้ง เก้าบั้งจะได้ 10 ตัว
เมื่อคืนเดี๋ยวอันนี้เคยโทรหาไปแล้ว บักกิโลไปเท่านั้น บักกิโลมันยังไม่มี ปฏิวัติที่ของอยู่พวกไป
โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้
มันเกี่ยวกับหมาเนาะ มันมีแม่หมาหิวเขาเลย
โอ้
นั่นบอกคนเดียวกินแบบนี้เขาก็พ่อกันพ่อ โอ้ ขอให้มันกินแล้วมัน
นี่หอยมาเลย
มันหลายตัวเลย
นี่หอยกับกระปู
แล้วมันจะหาที่หาน้องด้วยแต่ว่า
มันตายวะ
กิโล
โอ้ สามตัว
โอ้ สามตัวบั้งเนี่ย
มันมีสามตัวเดียว
มีสามตัว ว่าบั้งนี่สามตัว โอ้ ตัวนี้แม่ ตัวนึงตัวนี้แล้ววะ
นี่เดียว
เอ้ย เบิดแล้วบ่ต้น
โอ้ บั้งนี่คือทรงหนักๆวะ หนักบั้งบ่ฮะ
หนักบ่ หนักบ่บั้งเนี่ย มันสองสามตัวเลย โอ้ ตัวนี้
ตัวเดียว หนักบั้ง โอ้โห สองตัว
สองตัว เอ๊ะ ออกบ่ได้ตัวนี้ เอาออกบั้งบ่ได้ครับ
หมดแล้ว
เอ๊ะ ตัวบั้งเลย เอ๊ะ
ก็ออกมาล่ะ
เอ๊ะ มีบ่
มีอยู่แต่มันติด
น้ำมันแห้งเด้
น้ำแห้ง
โอ้
ติดเด้อตัวไหน
น้ำมันติด
มันแห้งครับ
แห้งครับบั้ง
ปลา ตายสิ
บ่ ตัวมันติด
นี่ไง
ตัวใหญ่
โคตรลงงงคัก
พันดินนี่ไหม
เอาละ
ตัวใหญ่บ่เนี่ย มันแต่รุ่นงาม
งาม 10 กว่าตัว
อะไรไหม